50ขีดครึ่งไหม60
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับอยู่ที่ตลาดปตท.ตลาดวัดพลมณีนะครับ ร้านหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับร้านนี้ ขายดีมากนะทุกคนขายดีมากนะครับ มีหมูสามชั้นทอด นะครับแล้วก็มี เนื้อทอดนะครับ มี
สามชั้น
กระดูกหมูทอดนะฮะ แล้วก็มีสามชั้นเนื้อแดงอันนี้จะเป็นเนื้อแดงนะทุกคน
เนื้อแดง
ก็ราคานะฮะทุกคน เนื้อแดงนี่ขีดละ40นะครับหมูสามชั้นขีดละ40แล้วก็ซี่โครงขีดละ30บาทนะครับ
อันนี้นะหนู
ซี่โครงขีดละ30บาทนะครับ ข้าวเหนียวอีก5บาทนะครับโอ้โห ขายดีมากๆนะทุกคน ทอดได้หอมมากๆเลย
ข้าวเหนียวบ่
40บาทโอ้เยอะอยู่นะ อันนี้ใช่ไหมครับ1ขีด
40
40
40
40นะทุกคน
ขีดนึง
ได้ขีดนึง
ข้าวเหนียว
โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
2 50
ขายดีมากๆครับทุกคน
ก็โอเคอยู่ อันไหนคะ 50
ทุกคนครับร้านของคุณแม่นะฮะขายตั้งแต่ประมาณบ่าย 2นะ จนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับแล้วตอนนั้นตลาดก็จะเกือบซาแล้วนะครับ ขายถูกมากเลยครับขีดละ40บาทเองนะครับขีดละ40บาทแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับทุกคน เนี่ยเนื้อแดงๆสดๆเลยนะฮะ นะครับ
อันนี้สะโพก เนื้อสะโพก
คุณแม่ขายมากี่ปีแล้วครับเนื้อแบบนี้นี่
ขายมาหลายปีแล้ว
อ๋อ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับหรือมีที่อื่นให้ลูกใครดูแลอีกหรือเปล่า
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่เดียวนะครับมีที่เดียว
ค่ะ ตลาดนี้มีตรงนี้ที่เดียวคือไม่ให้ซ้ำกัน
มีที่เดียว อ๋อ ทุกคนจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนจะมาซื้อแบบถี่ๆเลยร้านเพราะว่า ร้านนี้มีชื่อเสียงอยู่นะครับ คนมาซื้อเยอะนะครับแล้วก็ขายถูก
ที่นี่จะขายทุกวันล่ะค่ะขายทุกวัน
ขาย อย่างหมู
เอาอะไรค่ะ
ตอนนี้หมูขึ้นหมูอะไรนี่ขึ้นราคาอะไรไหมครับ
อันนี้มันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้ว
ค่ะลงมาแล้วเราก็ลงตาม
อ๋อลงตามเลย
เวลาขึ้นลงจาก็ลงตามเลยตอนที่แพงสุด
อ๋อ ตอนที่มัน200กว่าคุณแม่ขายเท่าไหร่
245คุณแม่ขาย50บาทขีดละ
มันก็ยังไม่แพงนะใช่ไหม
ก็ยังไม่แพงก็ขาย 50บาทพอมันลงแม่ก็ลงตามขีดละ 40
บางร้าน มาทุกคน นี่นะครับทุกคน ร้านอยู่ที่ตลาดปตท.หรือตลาดวัดพลมณีนะครับทุกคนมาอุดหนุนได้นะครับราคานี้ขึ้นลงตามตลาดของตลาดหมูเลยนะครับแต่ช่วงนี้ราคา40 บาทเองนะครับทุกคน
อันนี้สวยๆขีดละ30
เนี่ยทอดได้สวยมากเลย
จ้ะ
เนี่ยคุณเฮีย
เนื้อสวยมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยขายขีดละ30ที่นี่ขายราคาลูกค้าพื้นๆ
30 บาท ขายถูกมากเลย
จ้ะ ลูกค้าแบบเขาไม่ค่อยมีโอทำเราก็ขายตามนี้50
ขายถูกมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูหั่นนะฮะ หมูทอดที่นี้จะเป็นการทอดสดๆนะครับทุกคนไม่มีทอดค้าง
3 ขีด 120
ไม่มีทอดค้างเลยนะฮะทอดแบบสดๆทอดเสร็จก็ตักอันนี้เลยนะครับไม่ได้ทอดมาจากบ้านนะทอดที่นี่ นะครับ
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาด้วย2ห่อ
กระทะทอดจะมีอยู่สองกระทะนั้นกระทะใหญ่เลย นะครับโอ้ลูกค้าก็เยอะมากเลย
ขีดหนึ่งข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวบ่2 ขีด ข้าวเหนียว ไม่เอา
เพื่อนๆได้มาแถวนี้นะแวะมาอุดหนุนได้เลยนะร้านเนี้ย ร้อนๆเลยนะครับ หมูทอดก็น่ากินมากเลยนะ3ชั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้ออันนี้3ชั้นนะครับอันนี้จะเป็น เนื้อแดง
ซี่โครงเท่าไหร่คะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นซี่โครง
ซี่โครง 2 ขีด มัน20ค่ะ แล้วก็เอาโครงกับเนื้อ อีกชุดหนึ่ง อันนี้ขีดนี้ขีด ตกถุงเท่าไหร่เนี่ย จะได้คิดตังค์ถูก คิดตังค์ถูกเหรอเดี๋ยว นั่นก่อนจะคิดให้ แยกถุงให้เลยนะข้าวเหนียวเอาไหมคะ อันนี้รวมกัน70 บาท อันนี้60เดี๋ยวทอนให้ทีละอย่างนะ อันนี้มันแข็ง20
อันนี้มันแข็ง
จ้า
คือถุงแบบนี้ก็คือถุงละ20เลยใช่ไหมครับ
ค่ะถุงละขีด
อ๋อ ถุงละขีด20 บาทเลยถูกมากนะทุกคนเป็นมันล้วนๆถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่ไหม
อันนี้กากถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทเอง
ค่ะอันนี้ถุงละ10
10 บาท โอ้อันนี้เป็นกากมันนะ 10 บาทเอง
10 บาทอันนี้ถ้าคนมีลูกน้องหลาย เขาซื้อโครงไก่น้อยแล้วก็อันนี้ไปผสม
อ๋อ นะครับเป็นร้าน ทุกคนครับเป็นร้านที่ขายดีมากๆนะร้านนี้นะอยู่ที่ตลาด วัดพลมณีนะครับตลาดเก่าจะเป็นตลาดปตทนะครับสำหรับร้านนี้
อันไหนจ้า
นะครับโห ขายดีสุดๆไปเลย
10 บาท
แล้วทอดได้น่ากินได้มากด้วยเพราะว่าไม่มีไหม้เลยนะทุกคน
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว ข้าวเหนียว4ห่อ
จะขาย ที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับร้านหมูทอดกระเทียมพริกไทยร้านนี้นะฮะ จะขายอยู่ที่ตลาดวัดพลมณีที่เดียวนะครับตลาดอื่นไม่มีขายนะเพราะที่นี่ก็ขายทำไม่ทันนะครับหั่นก็ยังหั่นไม่ทันเลยนะครับ ขายดีมากๆเป็นสอง เขาเรียกเป็นสองตายายหรือเปล่านะ ช่วยกันขายเลยครับ
ขีดละ40 40 40
เฮียทอดคนเดียวเองเลยเหรอครับ <laughs> ทอดตั้งแต่บ่าย 2เลยนะเนี่ย หยุดทอดกี่โมงครับเนี่ย
ก็หมดแล้วผมทอดอีกกระทะเดียวก็หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอฮะอ๋อ หมดแล้วก็เกือบ6 โมงอยู่แล้วเนี่ยอ๋อ
ครับหมดแล้วก็รอขายอย่างเดียว ขายหมดแล้วก็หมดเลย
อย่างเงี้ยทอดนานไหมกว่าจะสวยขนาดเนี้ย เพราะเฮียทอดสังเกตดูไม่มีไหม้เลย
มันประมาณ 30 นาทีได้
ทอดได้สวยมากน่ากินมากเลยครับทุกคนทอดได้น่ากินมากขายเพียงขีดละ40บาทเองครับทุกคนยกเว้น กระดูก โครงหมูนะครับจะขายเพียง30บาทแล้วก็ข้าวเหนียว ปั้นหนึ่งเนี่ย ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนี้ก็คือ5บาทราคายังไม่ขึ้นนะครับข้าวเหนียวเนี่ย
จับดูก่อน
นะครับเนี่ยยังปั้นอย่างใหญ่เลยนะทุกคนไม่ใช่เล็กนะฮะ
ถ้าหมูลงผมก็ลงไปตามไปด้วยถ้าหมูขึ้นผมก็
ครับ เป็น
ลงขึ้นลงลงอยู่แบบนี้
อ๋อเป็นราคาที่ปรับตามราคา ขึ้นหมูหน้าเขียงเลยนะครับถ้าเกิดราคาลงกว่านี้ก็จะได้ลดลงอีกได้กินของถูกอีก ถ้า40บาทว่าไม่แพงเลยนะครับถูกมากๆนะครับทุกคนถูกมากๆนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูร้านที่ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับที่ตลาดวัด ร้าน
ป๋าไซ
ปลาไซใช่ไหม ร้านปลาไซนะครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยที่ตลาดวัดพลมณีหรือตลาดปตทเก่านั่นเองนะครับตลาดปตทเก่านะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใส่นะจ๊ะร้านป๋าไซ